ดูด่วน อัปเดตแจกเงินเยียวยาโควิดรอบ 3 ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ และเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกระแสความสนใจของประชาชนถึงความเคลื่อนไหวความคืบหน้า เช็คมาตรการเยียวยาโควิด และก็อัปเดตแจกเงินเราชนะล่าสุดนะคะ ซึ่งนางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าสสค.ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังกำลังพิจารณารายละเอียดมาตรการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ หรือว่ารอบที่ 3 ซึ่งก็คาดว่าจะสรุปและก็เสนอคณะรัฐมนตรีได้ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ โดยหนึ่งในมาตรการนั้นจะมีมาตรการคนละครึ่งอยู่ด้วย มาตรการเยียวยารอบนี้จะมาใช้หลังสิ้นสุดมาตรการเราชนะที่จะสิ้นสุดในราวเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งนางสาวกุลยาก็ยังกล่าวอีกนะคะว่าสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น คงต้องรอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงก่อน เพราะจะเป็นการลงทะเบียนที่เปิดรับทั้งคนใหม่และคนเก่าที่จะต้องใช้สาขาของแบงก์รัฐเข้ามาช่วย ดังนั้นจึงต้องรอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายก่อน แต่เบื้องต้นยังคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในปีนี้แน่นอน และจากมติคณะรัฐมนตรีกรณีมาตรการแจกเงินเราชนะรอบใหม่ มีการปรับปรุงรายละเอียดขยายกลุ่มเป้าหมายจากเดิม กลุ่มจำนวนประมาณ 31.1 ล้านคน มาเป็นจำนวนประมาณ 33.5 ล้านคน ในประเด็นนี้นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้อธิบายความหมายไว้ว่า แต่เดิมคลังคาดการจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เราชนะที่ประมาณ 31 ล้านคน แต่ขณะนี้มีผู้ใช้สิทธิ์มากกว่านั้นทำให้คาดว่ามีคนใช้งานจริงเพิ่มเป็น 33 ล้านคน งบประมาณโครงการเราชนะที่ทางกระทรวงการคลังยื่นเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติวงเงินเพิ่มเติมราว 3,000 ล้านบาทนั้นก็คือกลุ่มผู้มีสิทธิ์เราชนะเดิมที่ลงทะเบียนและก็ตรวจสอบสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจำนวนทั้งหมดถือว่าเกินไปจากจำนวนที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ ทางกระทรวงการคลังจึงต้องยื่นเรื่องของงบประมาณเพิ่มเติม นางสาวกุลยากล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ